คุณเคยคิดว่าเกมที่เราเล่นนั้นมีตัวละครผู้หญิงมากมาย และคิดว่าถ้าเราได้ตอกมันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาจัดอันดับ Minecraft The Best Waifu ตอกบล็อกกัน น้องคราวมึงตัวอะไรนี่ มันถึงตัวแรกกูไม่รู้จักเลยนี่ อ๋ออีกา skeleton กูไม่สนตัวนี้ ไม่สน กูอยากตอกกระดูก โอ้โหไอ้เหี้ยแรงมั้งเนี่ยคลิปกูมันคือตัวอะไรนี่ มันอยู่ในลาวาเหรอ อ๋อไอ้ตัวขี่ได้ อ๋อร้านนี้เหรอ เฮ้ย ขี่ได้เหรอ ว้าว กับสเตล่า อ๋อ มันคือ skeleton ที่มีผ้าคลุมห่ม ไปครับ โอ้ creeper อยู่แล้วอีก ว้าว ว้าว ว้าวเชี่ย Enderman กับ villager เชี่ยว้าวอู้
ขมับแม่ง
Enderman warp ได้ แต่กลัวว่ามันจะ warp เอาของเราไป มันก็น่ากลัวอยู่นะ แต่คุณลองคิดดูถ้า villager เป็นผู้ชายมันจะร้องแบบนี้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอะมันจะร้องแบบไหน คุณคิดดูแล้วกันเชี่ยยากว่ะ เลือกใครไปก็เสียดายอ่ะ Enderman ก็ดีอ่ะ villager ก็ได้อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย Enderman ครับ Enderman กูชอบบัมบัมไอ้น้อง ไปครับ ว้าว Iron Golem กับเจนนี่ ตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วเจนนี่อ่ะแต่ถ้าเราเลือก Iron Golem เราจะมีเหล็กตลอดเวลา หรือว่าเราจะตอกเหล็ก เชี่ยก็อาจจะฟินแบบใหม่นะ แต่เจนนี่อ่ะเราได้ตอกอยู่แล้วอ่ะตายตอกเหล็กหรือตอกคน คุณจะชอบความแข็งแข็งหรือชอบความอุ่นๆคุณคิดดูแล้วกัน ผมขอเอาอุ่นๆดีกว่า เจนนี่ครับ slime กับเอลฟ์มันคือตัวอะไรนี่ กูชอบความแปลกใหม่ครับ กูอยากแบบบีบบีบได้ slime มันสามารถบีบได้อะถึงแม้ว่าลูกขวามันจะดีกว่าก็เถอะแต่กูอยากได้แบบนี้ มันเด็กนะเจ้าจริงเหรอ2 ปี 4 เดือน ว้าวว้าวเฮ้ยแต่ซ้ายอ่ะได้ถึงสองเลยนะ two in one โอ้อยู่แล้วป่ะ two in one เฮ้ยไอตัวจากไอเป็นตัวภาษาที่มันยิงได้อ่ะกูขอเซ็นเซอร์แป๊บนึงเพิ่งเห็นเอาแกะดีกว่า เบิ่มขนาดนี้ไปดีกว่านะครับผมไป อ๋อไอ้กราเดนไอตัวนี้ไอตัวตาเดียว โอ้โหใช่เลย มันใช่เลยอ่ะไอตัวนี้กูไม่สนใจ กูสนใจตัวนี้แม่งเบิ่มมากเลยแม่งเบิ่มเบิ่มอะไปแพะกับหมี แต่กูแพ้ซ้ายว่ะแม่งทรงเจ๊จัดนี่คือผมหยุดลิ้นนะผมหยุดลิ้นนะผม
Begin. Set go. Set go.
ชี้หาแล้วชิปของแท้เลย witch กับหมูน้อยในลาวา ในนรก และดูดิมันบอกขอเงินขอเงินขอเงินคือทองอ่ะ มันชอบทองกับ witch ที่เบิ่มเบิ่มเลย มาถึง 3 ลูก หรือขวาที่มาแบบ 2 in 1 ก็ดีเหมือนกัน แต่ใจจริงซ้ายครับอเล็กซ์ขอโทษนะ กูชอบวัวว่ะ คืออยากจะรีดนมอะครับ Wither กับ Herobrine ไอ้ แต่กูแพ้ความเบิ่มอะแต่ Herobrine แม่งเกเรก็เยอะ ถ้ามาเป็นผู้ชายมันโคตรเกเรกับสตีฟเลย แต่รูปนี้ก็ไม่แพ้กันคือดีพอกันแต่ Wither Skeleton ครับไอกองโจรมาเลยเบอร์บุกบ้านผมเลยครับมาบุกบ้านผมเลย อันนี้ Fury นะ อันนี้ Fury ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ แต่อย่าได้นะมาเป็นแบบฮาเลมอะมาเลยมาบุกผมเลย รอบ 32 ชี้ มากกับวัวไอ้เหี้ยโคตรใหญ่เลย โอ้ว้าวว้าวคุณจะเล่นกับความร้อนแรง หรือคุณจะเล่นกับความนม จงเลือกเอา เลือกยากมาก ซ้ายร้อนแรง ดัง fire น้องคูจะติดไฟได้กับวัวที่คุณนั้นสามารถรีดนมได้ แล้วถ้าคุณตอกวัวไหมครับ คุณจะร้อง แค่นั้นวัวดีกว่ากูขอเล่นกับปลาหมึกดีกว่า เล่นหลายๆท่าแปลกใหม่ Wither Skeleton จะไก่ กูแพ้ความเบิ่มของ skeleton ว่ะ แต่ไก่ก็ทิ้งไม่ได้อะตอกทีนึงล็อกปอกปอกอะโอ้โห มันโคตรตราตรึงหัวใจอะแต่คุณเห็น six pack ของ skeleton ไหม มันโคตรน่าเลียเลย Warden กับ Wither เคมัน อันนี้คือคู่ชิงของจริง มันไม่ควรมาเจอกันรอบ 32 ทีม Warden มันเหมือนบอสของ map มันคือสิ่งมีชีวิตที่โหดมากกับ Wither ที่ก็หลายหัว ก็อันตรายพอกันอ่ะ มันดีพอกันเลย และบ้อมพอกันด้วย แต่ถ้าความจริงแล้ว ผมชอบ Wither ครับ ไปครับ <laughs> บีกับสตีฟเหรอ ไปครับ ไปครับเจนนี่ อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ slime กับ Villager Farmer เชี่ย Villager มันก็คือธรรมดา เป็น farmer ด้วยก็คือสายเพาะปลูกเศรษฐกิจพอเพียงกับ slime ที่มันจับแล้วนุ่มนิ่มอ่ะ มันแบบนุ่มอ่ะ สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ slime โทษนะแพนตัน ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะหาเราเช้าเย็น แต่กูแพ้ความใหญ่ครับ ชี Ghast กับชาวโจรสุดอันตราย Ghast คือมันถูกต้องมันดีมากเลย ดูรูปมันโคตรดีเลยมันชอบมากเลยว่ะ โอ้โห บ้าไปเลย Enderman กับ Skeleton oh my god Enderman ก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันดีขนาดไหน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่โดนน้ำแต่น้ำนั้นน่าจะโดนได้นะ กับ Skeleton ที่ผมอยากจะกินกระดูกเลย แต่ถ้าให้ความจริงแล้วนะ ถ้าผมชอบอะ Skeleton ครับ Villager มันคือชาวบ้านธรรมดา ก็คือเหมือนคนปกติ แต่แกะนี่สิ ตอกทีเดียวร้องแมะแมะ ซอมบี้หมูอยู่แล้ว ผมอยากตอกซอมบี้หมู กูชอบ creeper ครับ ถึงแม้ว่าเป็นตัวปกติมึงนี่น่ารำคาญมากเลย มันคือตัวสิ่งมีชีวิตที่เข้าหลังและมันอันตรายมากๆ มันเข้าหลังทีไรคือบันไลทุกทีระเบิด ไปครับร่างนี้โคตรดีด้วย ซอมบี้กับแม่มด ซอมบี้มันเหมือนเด็กเกินไปรูปนี้ มันเหมือนเด็กมากเลย มันเหมือนเด็กที่อดอยากอะแต่ก็ดีนะ แต่ witch อะมันคือแม่มดปรุงยา แม่มดสามารถปรุงยาให้เรานั้นเป่งปึงเหมือนวออาก้าได้ ก็ดีเหมือนกันไปครับ ไอตัวนี้ขอดูหน่อยแล้วกันว่าหน้ามันเป็นยังไงอะนะ มันคือตัวเนี้ยไม่มีอะไรน่าดึงดูดเลย มันคือเหมือนบรอกโคลี่อะแต่มันอยู่ในร่างนี่โคตรดีเลยว่ะทำไมมันใหญ่ทั้งคู่เลยวะเนี่ย สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากเลย มันยิ่งใหญ่จริงๆอะมันใหญ่ มันใหญ่มาก แต่ถ้าเอาความเป็นจริงแล้ว ผมชอบ Wither Skeleton มากกว่านะ Ghast กับแพะอูอยากต่อกับความร้อนแรงว่ะ แต่แกะก็ดีนะ แต่กูอยากต่อกับความร้อนแรง อยากลอยได้ สามารถลอยแล้วไปตอกที่อื่นได้ ลอยแล้วไปตอกที่นี่ได้ เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ทุกท่า แต่แกะมันก็คือร้องก็แมะแมะแมะแต่ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ชอบ Ghast ว่ะ slime ที่นุ่มนิ่ม แต่ slime ดูเด็กมากเลยนะรูปเนี้ยมันดูดิ มันดูดิ มันเด็กมากเลยแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะอันตรายเกินไปนะ ใช่มันอันตรายเกินไป Wither ครับ แต่ถ้าความเป็นจริงแล้วผมชอบ creeper มากกว่านะ คือคิดดูแล้วกัน แต่ถ้าเราได้ creeper มันเป็นแฟนอะถ้ามันโกรธกูอะมันบึ้มทันทีเลยนะ กับซอมบี้หมูมันก็ซอมบี้อาจจะมี texture ที่แบบแปลกประหลาด เอา creeper ดีกว่า เอาแกะดีกว่า เริ่มหน่วยเยอะครับ ชอบกว่าอู้ เนี่ยวัวกับเจนนี่ไอ้ วัวมันเบิ่มอะอยากรีดนม ผมอยากรีดนม แต่เจนนี่อะผมก็อยากตอกอะเจนนี่มันคือความสุขในการเล่นเกมใน minecraft ผมมากเลย คือมันมี mod อะนะ เจนนี่คือเราสัมผัสได้เลยว่ามันจะเป็นยังไงอะแต่วัวมันคือความแปลกใหม่ เราสามารถรีดนมได้ ตอกทีหนึ่งร้องมอมอมอโอ้แต่คิดว่าจะตัดเจนนี่ไปนะ เพราะว่าถ้าเจนนี่ไปผมคิดว่าน่าจะรอบชิง น่าจะเข้าอันดับหนึ่งได้ ผมไม่เอาเจนนี่กัน แต่เจนนี่ก็คือที่หนึ่งในใจผมครับว่าอะไรกระดูกกับปลาหมึก Skeleton ก็ดีนะ คือมันเป็นลูกศิษย์ของ RUOK ยิงทีเดียวแบบ headshot อ่ะ คือสายไฮไลท์เลยอะกับปลาหมึกมีมือมากมาย หลายแบบ จับนู้นที จับนี้ที จับเล่นท่ายาก แค่คิดแล้วก็พิเศษ แต่ถ้าเอาความเป็นจริงแบบเราจะตอกกระดูกเหรอ เออกูตอกกระดูกครับ ข้าขอโทษนะ กูชอบแม่มดป่ะ เราเดินทางมาถึงรอบ8ทีมโอ้โห creeper กับแก มันดีคู่เลยนี่ ตอนนี้คุณต้องคิดว่าคุณนั้นอยากได้แฟนคนไหน ระหว่าง creeper ถ้าเขาอารมณ์เสียเมื่อไหร่ เขาสามารถระเบิดคุณได้ทันทีเลย กับแกะที่เขาสามารถให้ความอบอุ่นกับเราได้ สามารถกอดได้ และดูความเบิ่มของเธอสิ มันก็น่ากอดจริง ๆ แหละ ผมให้คุณคิด จงคิด คิดได้แล้วใช่ไหม มาบอกผมด้วย แต่ผมให้แกะครับ ว้าว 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 Ghast กับ Wither Skeleton โอ้ย เลือกไม่ได้ เราจะเลือก Ghast ที่เป็นสาวสวยที่ลอย มีความร้อนแรงของ fire ถึงแม้ว่าหน้าเธอนั้นจะแฝงไปด้วยความเศร้า แต่ถ้ารูปนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ กับ Wither Skeleton ที่สีดำเป็นแบบนี้ ผมแพ้ความขาวอะไปครับของ Ghast ผมแพ้ความขาวของ Ghast มากกว่า นี่ไง Skeleton กับ Witch Skeleton ผมอยากกินกระดูกครับ กับ Witch ที่ถ้าเราได้เธอมา เธอสามารถปรุงยาให้กับเรา ให้เราฟิตปั๋งได้ ซึ่งเธอก็เบิ่มเหมือนกัน แต่ Skeleton ก็เบิ่มเหมือนกัน มันต่างคนต่างเบิ่ม แต่ถ้าให้ผมคิดคำนวณแล้วคิดอย่างรอบคอบแบบเอาจริงเอาจังแล้วผมชอบนะ ผมเอาแม่มดดีกว่า โอ้ Wither กับวัว เอาจริงๆไหมกูแพ้ความวัวมากเลย ดูดิ ถึงแม้ว่าภาพจะไม่ชัด แต่มันดีอะวัวครับวัวครับดีวัวดีกว่าวัวครับวัววัว โอ้แม่งมาแบบรอบชิงเลย Ghast กับ Witch ตอนนี้คุณต้องเลือกแล้วนะ ว่าคุณอยากอยู่ในนรก หรือว่าคุณชอบความเวทมนต์แต่ผมนั้นอยากอยู่กับ Witch ครับไปผมชอบความน่ารักของเธอมากๆเลย มันโดนใจมากๆ มันถูกต้องครับ โอ้สิ่งมีชีวิตสี่ขาชนกัน ดีคู่เพิ่มคู่ ถูกต้องแกะเขาได้ความนุ่มนิ่ม ความนุ่มสบาย หรือว่าคุณอยากได้วัวที่ให้นมกับเรา และเราก็สามารถรีดนมได้ ดูเธอทำหน้าสิ เธอบอกว่า
มากินนมไหมจ๊ะนมปูดๆเลยนะ
กับแกะดูหน้าเธอ เธองงว่าตัดขนมาทำไม กอดฉันดีกว่าอู้หูเลือกไม่ได้ ผมเลือกไม่ได้จริงๆ เชี่ยเอ้ยแกะหรือวัววะเนี่ย แต่เพื่อความเจริญเติบโตของผม ผมขอเลือกนมครับ ผมอยากเลือกวัว ผมอยากกินนม เราอยู่กันรอบชิงตอกบล็อกกัน คู่ชิงของเราคือวัวและ Witch พูดคำเดียวเลยว่าเบิ่มทั้งคู่ ใครจะเป็นอันดับหนึ่งของผมนะ ถ้าไม่ผิดศีลธรรมนะ Witch อ่ะมันคือสิ่งที่ดีกว่า มันยังเป็นคน มันยังมีรูปร่างเป็นคน สามารถเกิดขึ้นได้ เหมือนเป็นแม่มดอะแต่วัวสี่ขา แต่ถ้าเป็นร่างนี้ก็อยากกินนม อยากรีบผมว่าผมต้องเบิกตัวช่วยแล้ว เพื่อมาคิดนั่นก็คือ Chat GPT ผมหาเพื่อนมาให้กับผมแล้วคนที่จะคอยช่วยผมในการคิดรู้จักไหมครับไหม ให้นายเลือกระหว่างวัวและแม่มดในเกม minecraft นายเลือกใครผมอยากรู้ความคิดเห็นของ Chat GPT เราต้องใช้ Chat GPT ให้ถูกต้องนะฮะ มันเลือกวัว วัวเหรอวะเนี่ย แต่ใจจริงผมก็ให้วัวนะ ถึงแม้ว่าอีกใจหนึ่งผมก็อยากได้ Witch ที่เป็นแม่มด แต่กูแพ้ความเบิ่มว่ะ วัวครับ go go ตอบวัว อันดับหนึ่ง Witch ล่ออันดับหนึ่ง Witch อุ้ยวัวอันดับสองโอเค โอเค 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 Skeleton Creeper Enderman Ghast หลังจากผมอัดคลิปเสร็จผมก็ลองไปถาม ChatGPT อีกรอบหนึ่ง โดยเปลี่ยนหัวข้อการถามคือ ให้นายเลือกระหว่างแม่มดกับวัวใน minecraft ที่เป็นผู้หญิง นายอยากต่อใครมากที่สุด ผลลัพธ์คือ มันอยากตอบแม่มด